CP CPF จัดตู้ปันอิ่มปันสุข คุณอดิเรกศรีประทักษ์ประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยคุณสุขสันต์เจียมใจสว่างเลิกคุณสุขวัฒน์ด่านเสริมสุข รองประธานคณะกรรมการบริหารและ CEO คุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ CPF ตลอดจนผู้บริหารและพนักงานเครือ CP CPF รวมทั้งชุมชนตรอกจันทร์เขตสาทร ร่วมกันจัดตั้งตู้ปันอิ่มปันสุขภายใต้แนวคิด ร่วมสร้างสังคมแบ่งปัน บริเวณหน้าอาคาร 7 ชั้น CP ตรอกจันทร์ถนนจันทร์ซอยจันทร์ 24 บรรจุข้าวสารอาหารแห้งเพื่อแบ่งปัน และบรรเทาความเดือดร้อนให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก Covid-19 ย่านตรอกจันทร์ โครงการ CP ปันอิ่มปันสุขนี้เกิดจากกลุ่มพนักงาน CPF ร่วมมือกับชุมชนชาวตรอกจันทร์ตั้งขึ้นเป็นตู้ปันอิ่มปันสุข บรรจุข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่ม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจาก Covid-19 โดยตู้ดังกล่าวจะเป็นสื่อกลางในการปันความสุข จากผู้ให้ไปยังผู้รับ รวมทั้งส่งเสริมสังคมเกื้อกูล สร้างชุมชนน่าอยู่ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับตู้ปันอิ่มปันสุข และพนักงาน CPF จิตอาสากันนะครับ
หลักการทั้งหมดของโครงการทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่าเป็นไปตามนโยบายของทาง CP Group ที่คิดว่าในเมื่อเราอยู่ในประเทศไหนแล้วนะครับเราต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยประเทศนั้นสังคมนั้นนะครับเมื่อประเทศและสังคมเจริญเนี่ยบริษัทเองเนี่ยที่ทำธุรกิจในประเทศนั้นก็จะเจริญตามไปนะครับ ในภาวะโควิดนะครับทำให้เราเนี่ยต้องคิดโครงการต่างๆแล้วก็ปรับสภาพของโครงการเนี่ยให้เหมาะสมกับเหตุการณ์นะครับก็มีแนวความคิดเพิ่มเติมว่า จริงๆอ่ะผู้บริหารก็อยากจะมีส่วนร่วม นะครับช่วยเหลือสังคมด้วยก็เลยแนวคิดว่าเราก็มีออฟฟิศอยู่หลายที่มากเลยนะดังนี้เราทำเนี่ยครับเราถึงตั้งโครงการว่าเป็นร่วมสร้างสังคมแบ่งปันเพิ่มเติมทำตู้ปันสุขนะครับปันอิ่มเนี่ยไปไว้ตามจุดต่างๆในโรงงานเราก็ลองดีไซน์ครั้งแรกขึ้นมาก่อนนะครับก็เราคิดว่าจะไว้ที่ไหนได้เราคิดว่าตอกจันเนี่ยก็เหมาะสมนะครับเราเลยมาเริ่มโครงการที่ตอกจันถัดไปก็คงจะเอาโครงการนี้ขยายผลไปตามหน้าโรงงานต่างๆนะครับหรือจะเอาฟู้ดทรัคไปประกบอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ดูตามความเหมาะสมต่อไปนะครับแต่ก็เป็นโครงการที่พิเศษที่ว่า พนักงานโครงการทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินที่ผู้บริหารและพนักงานเนี่ยช่วยกันออก แล้วก็จะช่วยกันมาเติมของเข้าไปในตู้นี้นะครับเริ่มจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวเราก็คงพัฒนาโครงการนี้ไปเรื่อยๆก็อยากจะเรียนเชิญนะครับผู้บริหารทุกท่านนะครับในบริษัทนะครับพนักงานทุกท่านทุกระดับนะครับมาช่วยกันบริจาคของก็ได้นะครับบริจาคตรงก็ได้หรือเอาของมาซื้อและใส่เข้าไปตู้เลยก็ได้นะครับเชิญชวนเพื่อนๆนะครับในครอบครัวที่อยู่แถวๆนี้นะครับมามีโอกาสได้ทำบุญร่วมกันและก็ได้ช่วยกันสร้างสังคมที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ ดีมากที่จะได้มีส่วนช่วยเหลือแบ่งปันนะครับ บริษัทในความเป็นจริงก็คือช่วยสร้างแพลตฟอร์ม ช่วยสร้าง process กระบวนการขึ้นมาให้ เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสร่วม participate ในแนวคิดที่สร้างสรรค์ที่ดีงามต่อสังคมเรานะครับ
ก็ในพื้นที่เขตสาทรเนี่ยนะครับนอกจากจะดูแล้วว่ามีพื้นที่ตึกใหญ่ๆนะครับพื้นที่ดั้งเดิมของเราเนี่ยก็ยังเป็นพื้นที่ชุมชนโบราณนะครับแล้วก็ยังมีชุมชนแออัดอยู่อีกเยอะนะครับแล้วก็ประชาชนเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ยังต้องการความช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เกิด Covid-19 เนี่ยนะครับแล้วก็ที่มีการตั้งตู้อย่างนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งของที่ได้รับการบริจาคมาเนี่ยก็อาจจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของผู้ที่รับบริจาคนะครับก็ถ้าเกิดประชาชนมาหยิบของได้เองนะครับเขาก็จะรู้ว่าเขาอยากได้อะไรนะแล้วก็เขาสามารถอยู่ได้ในสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับแล้วก็ เขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังมีคนที่เขาช่วยเหลือไม่รู้สึกท้อแท้เพราะว่ายังมีการแบ่งปันมีการไม่ทิ้งกันนะครับโดยเฉพาะองค์กรที่อยู่ในส่วนเอกชนในพื้นที่นะครับก็ถือว่าสามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้บ้างนะครับ ก็ตราบใดที่เรายังมีการสนับสนุนและก็แบ่งปันเนี่ยนะครับก็ชุมชนของเราก็ยังรู้สึกว่าเขาไม่โดนทิ้งนะครับก็ยังมีความอบอุ่นแล้วก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้นะครับครับขอขอบคุณครับ